ลักษณะเตาแบบนี้นะครับ มันจะรีดไฟนะครับ ให้เปลวไฟสูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าเป็นตัวรีดไฟด้านรอบนะครับ รอบๆข้างแล้วก็ ตรงหัวนะครับหัวเตานะครับที่มันมีรูครับ สังเกตดูนะครับ มันจะดันไฟขึ้นมา เปลวไฟนะครับ ออกมาคล้ายๆ ลักษณะของหัวเตาแก๊สเราเลย สวัสดีครับ ก็คือเมื่อเราเติม น้ำมันนะครับ น้ำมันขี้โล้เนี่ย ลงไปในถังเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดลงไปนะครับ แล้วก็จุดไฟ นะครับทำลักษณะในขั้นตอนเดิมนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนเนี่ยครับ เราจะสังเกตเห็นด้านล่างว่าครับนี่น้ำมันด้านล่างนะครับ มันก็จะลุกเป็นเปลวเพลิง นะครับเปลวไฟรอบๆนะครับเห็นไหมครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆเปิดลมได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปสาธิตวิธีการเปิดลมนะครับ เติมอากาศเข้าไป อันนี้ก็นี่ครับ เปิดลมเข้าไปครับ อันนี้เติมไปประมาณ ครึ่งหนึ่ง ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยครับ มันจะเห็นเป็นลักษณะของเปลวไฟสีฟ้านะครับนี่ครับ ขึ้นมาจากหัวเตานะครับ ซึ่งด้านบนหัวเตาเนี่ยผมได้เจาะรูไว้ อันนี้เป็นเพิ่มใหม่นะครับ ก็คือเจาะรูไว้ด้านบน รอบๆนะเพื่อให้อากาศนะครับ ดันเปลวไฟขึ้นมานะครับ ให้ไฟมันพุ่งสูงขึ้น ส่วนด้านข้างก็ยังเจาะรูเหมือนเดิมครับเจาะรูเหมือนเดิม นะครับ จะออกมาลักษณะสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มลมนะครับ เพิ่มแรงลมเข้าไปอีก อันนี้เพิ่มลมนะครับ ก็จะออกมาเป็นสีส้มฟ้าแบบนี้เลย อันนี้ก็ถ้าสมมุตินะครับในรายการเรา ทดลองต้มน้ำให้ดูเนี่ยนะครับ แล้วก็ เปิดหม้อ ขาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู สมมุติเราเอาไปต้มน้ำอาบ หน้าหนาวนะครับ เวลาหน้าหนาว ก็จะได้สีเปลวไฟนะครับ ประมาณนี้เลยครับ กามน่าจะรั่วนะมันก็เลยหยดลงไปด้านล่าง อันนี้สีเปลวไฟก็ค่อนข้างที่จะชัดนะ ถ้าสำหรับบ้านใดนะครับบ้านไหนนะครับที่มันมีน้ำมันคือน้ำมันเครื่องเก่าหรือว่าน้ำมันพืชเก่าน้ำมันขี้โลเงี้ยครับที่สามารถติดไฟได้เนี่ยผมว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานทดแทนที่ดีนะครับดีกว่า ทุนค่าไฟ ทุนค่าแก๊สนะครับทุนค่าแก๊สได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลองมาคิดคำนวณเฉลี่ยดูแล้วเนี่ยมันก็ ประหยัดกว่ากันเยอะครับ ก็ต้มน้ำมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็เริ่ม เดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้วอันนี้ก็น่าจะพอได้นะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องนะครับให้ดูเปลวไฟอีกรอบนะครับ ที่ไฟลุกแบบนี้ก็คือกระดาษทิชชู่นะที่มันอยู่ ก้นเตาครับมันอยู่กระจุกรวมกัน ถ้าเรา กระจายมันออกนะครับมันก็จะเกิดการเผาไหม้ มันก็จะเป็นเปลวไฟขึ้นมาแบบนี้ ก็ยังมีปัญหาข้อบกพร่องอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะทำการแก้ไขนะครับ ต่อไปนะก็คือ ฝั่งด้านนี้นะฝั่งด้านขวามือที่ผมชี้อยู่นะครับ ก็คือมันยัง ไฟยังขึ้นไม่เต็มนะ ขึ้นแต่ฝั่งด้านนี้นะก็อาจจะเกิดจากสาเหตุก็คือรูตัน หรือนะครับรูที่เราเจาะเนี่ยมันขนาดใหญ่เกินไป แล้วก็นะมันมีดอกสว่านนะครับหักคารูอยู่ อยู่จุดหรือ2จุดนะครับ ก็เดี๋ยวรอ มาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โดยคร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ